ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กล่าวอาจจะพากย์แบบล่อแหลมบ้าง ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วขอให้เจอเนื้อคู่ ขอให้มีความรัก ขอให้ร่ำรวย
มอบกุญแจมาให้ข้าซะดีๆ ตั้งแต่ที่ข้าติดตามกูช้างเกอร์เขาก็รังแกคนอื่นไปทั่วแต่ข้ากลับไม่รู้สึกกังวลอะไรเลยสักนิด นายน้อยช้างเกอร์ นี่เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ถ้าข้ามอบกุญแจให้กับกูช้างเกอร์ในตอนนี้มันก็จะไม่มีอะไรรับประกันชีวิตของข้าเลยนะสิ บ้าเอ้ยข้าไม่มีทางให้หรอกข้าต้องรีบเข้าไปที่ประตูก่อน ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งรีบร้อนขนาดนั้นสิ ถ้าแค่พวกนางสองคนยังไม่สามารถให้เจ้ามอบกุญแจได้ ถ้าอย่างนั้นเพิ่มพี่สาวของเจ้าไปด้วยก็แล้วกัน ปู้ฟาน ถ้าหากว่าเจ้าคิดจะหนีไปแล้วก็ ข้าจะตัดหัวนางทันที ไม่นะท่านพี่ ช่างเป็นสถานการณ์ที่คุ้นเคยอะไรเช่นนี้ ไอ้กูช้างเกอร์ไอ้สารเลวไอ้ อย่าได้ประเมินความสามารถของตัวเจ้าเองสูงเกินไป นั่นมันดาบสวรรค์สุริยัน ท่านลุงเย่ ไม่จริง นี่เขาถูกเจ้าสังหารแล้วงั้นเหรอ เฮ้เฮ้เฮ้ เร็วเข้า ตัดสินใจได้แล้ว ปู้ฟาน เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้า รีบเข้าไปในประตูและตามหาท่านพ่อซะ มีเพียงแค่ท่านพ่อเท่านั้น ที่จะสามารถช่วยเจ้าได้ แล้วหลังจากนั้น ค่อยล้างแค้นให้กับข้า แต่แต่ว่า ท่านพี่ พี่สาวของเจ้ายินดีสละชีวิตของนางเพื่อเจ้า ถ้าหากว่าเจ้ายังใจร้ายทิ้งนางไปได้อีกแล้วก็ ข้าว่าแบบนั้นมันเลวร้ายยิ่งกว่าหมูหมาอีกนะ หยุดนะหยุดนะกูช้างเกอร์ข้าจะมอบกุญแจให้กับเจ้า โอ้ ข้าสามารถมอบกุญแจนี้ให้กับเจ้าได้แต่เจ้าจะต้องสาบานด้วยหัวใจแห่งเต๋าของเจ้าก่อนอย่าได้ทำร้ายพวกเราอีกเป็นอันขาด ข้อเสนอของเจ้า ได้ ข้าตกลง เฮ้อ <laughs> แอดละสงสารจริงๆคนที่ให้พระเอกของเราสาบานด้วยหัวใจแห่งเต๋า และมันมีที่ไหนกันล่ะขอรับมันมีแต่หัวใจแห่งมารเท่านั้น ข้าได้ผนึกพลังของพวกเขาเอาไว้แล้ว พวกเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่และจับตาดูพวกเขาเอาไว้ ไม่มีอะไรแปลกประหลาดเกี่ยวกับของสิ่งนี้ มันดูเหมือนกับเกล็ดของสัตว์ประหลาดบางชนิด มันคือเกล็ดอะไรนะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน เหิม ก็ได้ก็ได้ ข้าไม่อยากรู้ก็ได้ เขากำลังจะเข้าไปคนเดียวแล้ว ถ้าเจ้าเป็นห่วงเขามากก็ตามเขาเข้าไปเลยซะสิ เจ้าจะได้ไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับเขาแบบนี้ทุกครั้งไป หา ไปเหลียนเอ๋อ นี่เจ้าพูดอะไรของเจ้า ใครจะไปเป็นห่วงกัน ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านเป็นอย่างไรบ้าง จินฝาน นั่นสินะ พี่สาวของเจ้า อึกอ้า ไปเหลียนเอ๋อ นี่เจ้าคิดจะทำอะไรของเจ้า อยู่นิ่งๆ ห้ามขยับ ข้าเคยอ่านเรื่องนี้ในตำราโบราณของเผ่าเทพไต้สุยของข้า นี่มันคือออร่าพลังของโครงกระดูกปีศาจผู้ที่ไม่สามารถมีใครเทียบได้ หลังจากปีศาจที่แข็งแกร่งนั้นถูกสังหารไประยะเวลาหนึ่ง มันก็จะสร้างของสิ่งนี้ขึ้นมา แม้กระทั่งปีศาจที่แข็งแกร่งขนาดนั้นยังไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ ข้าเกรงว่าภายในประตูแห่งความตายนี่อาจจะไม่ง่ายซะแล้วสิ เอ๊ะ นี่ข้าพูดอะไรออกไป และทำไมข้าต้องกังวลเกี่ยวกับตัวเขาด้วย มันจะดีกว่าถ้าข้าแช่งให้เขาตายตายไปซะ เพราะแบบนั้นมันจะเป็นผลดีต่อเผ่าเทพไต้สุยของข้าด้วย ใช่แล้วใช่แล้ว ไม่ต้องไปกังวลไปหรอก ตายตายไปซะได้ก็ดี แหล่งกำเนิดของโลกปีศาจน่าจะอยู่ที่นี่ เกี่ยวกับออร่าพลังของโลกปีศาจที่เปลี่ยนแปลงไป ถึงแม้ว่าโลกปีศาจมันจะมีออร่าพลังที่เพิ่มขึ้นมาก แต่พวกจักรพรรดิปีศาจทั้งหกคนพวกเขาไม่สามารถทะลวงขั้นพร้อมๆกันได้หรอก อย่างมากก็ทำได้เพียงแค่ สองถึงสาม คนเท่านั้น เพราะแบบนี้เองสินะ การต่อสู้กันเองของพวกเขาจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าข้าจำไม่ผิด หมอกสีแดงเข้มนี่มันน่าจะเกิดขึ้นหลังจากการตายขององค์จักรพรรดิปีศาจองค์หนึ่ง พลังจิตวิญญาณที่หลงเหลืออยู่นี่ มันช่างเป็นพลังจิตวิญญาณที่น่าทึ่ง มันต้องการกลืนกินเลือดและเนื้อของสิ่งมีชีวิตมากมาย เอาเถอะ ข้าจะใช้พลังของหงเม้งจือจินนี่ เพื่อตรวจสอบดูสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็แล้วกัน สองคนที่อยู่ในระดับจักรพรรดิและอีกสี่คนที่อยู่ในระดับกึ่งจักรพรรดิ จักรพรรดิปีศาจตนนี้เขากำลังจะเข้าเข้าสู่ขั้นจักรพรรดิอยู่แล้วแต่กลับต้องมาตายซะก่อน พวกจักรพรรดิปีศาจทั้งหกพวกเขาแตกแยกกันแบ่งกันเป็นฝ่ายละสามคนสินะ หลังจากที่จักรพรรดิปีศาจฝั่งตนเองตายไปคนหนึ่งพวกเขาทั้งสองคนที่เหลือก็คิดจะหลบหนีสองคนนี้น่าจะเป็นจักรพรรดิปีศาจส่วนหยางพ่อของจินปู้ฝาน และจักรพรรดิปีศาจโยเย่แม่ของซีเหยา โอ้ ดูแม่ของนางซะสิ มีเขาอยู่บนหัวด้วยนั่นมันเขากวางนี่นา ใช่แล้วร่างที่แท้จริงของซีเหยาก็คือกวางสินะ เฮ้ย ข้าก็กังวลว่าพวกเขาจะรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้โลกปีศาจนี้แข็งแกร่งและจะได้ต่อสู้กับโลกภายนอก ในเมื่อพวกจักรพรรดิปีศาจพวกนี้ขัดแย้งกันเองและต้องการจะฆ่ากันตายแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้พวกเจ้าได้ทำตามสิ่งที่พวกเจ้าต้องการ ดูเหมือนว่าแผนการของข้าจะง่ายขึ้นมาแล้วสิ ชื่อเซียวจักรพรรดิปีศาจฟ้าสีเลือด มีคนเข้ามาที่นี่ เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือไอ้เจ้าส่วนยางหรือเปล่านะ จักรพรรดิปีศาจซุยลี ก่อนหน้านี้พวกเราทั้งหมดได้ตกลงกันแล้วนี่นาว่าจะไม่มีวันเปิดเผยเรื่องนี้ให้กับโลกภายนอกได้รู้เด็ดขาด แต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้านั่นมันจะฝากข้อความไว้ให้ลูกชายของเขาเพื่อให้พวกเขาพาคนมาฆ่าพวกเราสินะ ฮะ หลังจากการต่อสู้ในครั้งนั้นนี่มันก็ผ่านมาหลายปีอาการบาดเจ็บของพวกเราในตอนนี้ก็หายดีหมดแล้ว ในเมื่อไอ้เจ้าพวกนั้นอยากจะเข้ามาตายมากนักเดี๋ยวข้าจะสนองให้ก็แล้วกัน จักรพรรดิปีศาจหูหมิง เมื่อพลังแหล่งต้นกำเนิดของโลกใบนี้เติบโตขึ้นเต็มที่ทั้งส่วนหยางและโยเย่พวกเขาทั้งสองคงจะไม่สามารถหลบต่อไปได้พวกเขาจะปรากฏตัวขึ้นมาอย่างแน่นอน และนั่นก็จะเป็นวันตายของพวกเขา มาแล้วในที่สุดเขาก็มาแล้ว พี่สวนหยางเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เมื่อกี้ข้าสัมผัสได้ว่ากุญแจที่ข้าทิ้งไว้ให้ฟานเอ๋อได้สัมผัสกับกฎแห่งสวรรค์และโลกที่นี่ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขาได้เข้ามาในที่แห่งนี้แล้ว เป็นเรื่องจริงสินะ จักรพรรดิปีศาจโยเย่ ดูเหมือนว่าการต่อสู้กันเองของพวกเขาเมื่อ หกพัน ปีก่อนในตอนนั้นจะทำให้พวกเขาบาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างมาก อย่างน้อยๆก็ประมาณเจ็ดส่วนได้ โชคดีที่ไอ้พวกจักรพรรดิปีศาจพวกนั้นขัดแย้งกันเองและก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแบบนี้นี่ช่างเป็นหนทางที่สะดวกของข้าซะจริงๆรสชาติของพวกจักรพรรดิปีศาจนี่มันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน อีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ข้าก็จะสามารถทะลวงขั้นขึ้นไปสู่ขั้นผู้อาวุโสสูงสุดได้ ถ้าอย่างนั้น ต่อไปก็